ศาลเจ้าเล้งจูเกียง หรือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เป็นศาลเจ้าเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองมายาวนานกว่า 450 ปี ในพื้นที่ใจกลางเมืองเก่า กือดาจีนอ ตำบลอาเนะรู อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี โดยความเชื่อของคนในพื้นที่ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและการค้าขาย มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพบูชาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้เข้ามาบูชานับถือเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวอย่างไม่ขาดสาย และที่นี่ยังมีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมที่โดดเด่นมากมายอีกด้วย ในทุกๆ ปีจะมีงานประเพณีสืบทอดกันในทุกปี ทั้งประเพณีตรุษจีน ประเพณีลุยไฟหน้าศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว และว่ายน้ำข้ามแม่ตานี แต่ในวันนี้จะพาทุกคนไปชมประเพณีกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภช หรือประเพณีแห่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เป็นประเพณีที่ทำกันในทุกปี จะแห่ไปตามถนนสายต่างๆ ในตัวเมืองปัตตานี จะทำในวันขึ้น 15 ค่ำเดือนอ้าย ตามจันทรคติของคนจีน คือหลังวันตรุษจีน 15 วันของทุกปี จะมีการแห่ธูปสลักไม้มะม่วงหิมพานต์ของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว และรูปพระอื่นๆ จึงทำให้งานมีผู้ที่เคารพศรัทธามาร่วมงานเป็นจำนวนมาก เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่เคารพนับถืออีกด้วย ปัจจุบันศาลเจ้าเล้งจูเกียง หรือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ถนนเมืองเก่า กือดาจีนอ ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ และมีอายุยาวนานที่สุดในพื้นที่ของเมืองปัตตานี และด้วยความเก่าแก่นี้ จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เข้ามากราบไหว้อย่างไม่ขาดสาย จึงได้สมญานามว่า เมืองงามสามวัฒนธรรม